สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีบอนสีมาเปรียบเทียบอีกสองชนิดนะครับ บอนสีสอง สองต้นเนี่ย จะมีลักษณะที่คล้ายกันมากๆ แล้วก็เป็นวัวเหมือนกันนะฮะ ด้านซ้ายนี่ก็คือโคศุภราชนะฮะ ก็คือวัวนี่เอง ส่วนขวามือนี้ก็คือวัวแดงหรือแดงวัวนะครับ ที่เรียกกันแล้วแต่จะเรียกนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกแดงวัว ส่วนนี้ก็คือโคศุภราชนะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะหน้าใบ จะเป็นหน้าวัวเหมือนกันเลยนะฮะ แต่โคศุภราชเนี่ย ใบแก่เนี่ยเขาจะกัดสีเข้มกว่านะครับ ส่วนแดงวัวเนี่ยสีเขาจะจางเป็นออกชมพูนะฮะ ชมพูกว่านิดนึงนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวแยกได้ชัดเจนในการดูโคศุภราชกับแดงวัวนะฮะ ก็คือดูที่ก้านเลยนะฮะ โคศุภราชเนี่ยนะฮะ ก้านของเขาจะเป็นสีดำนะครับ ออกน้ำตาลเข้มๆดำๆนะครับ ส่วนแดงวัวเนี่ย ก้านเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเก็บสะสมวัวทั้งสองชนิดเนี่ย ทั้งโคศุภราชแล้วก็แดงวัวนะฮะ เราก็ดูที่ก้านเป็นหลักนะครับ ถ้าเป็นก้านสีดำเป็นโคศุภราชเนี่ย ราคาจะสูงกว่าแดงวัวอยู่นิดนึงนะฮะ ส่วนถ้าเป็นก้านเขียวๆอย่างเงี้ย ก็เป็นแดงวัวเลยนะฮะ ส่วนด้านนู้นก็เป็นโคศุภราชกอใหญ่นะฮะ ที่เพื่อนแบ่งมาให้นะครับ ซึ่งถ้าเราเลี้ยงเป็นกอพุ่มใหญ่ๆเนี่ย เขาจะมีความสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถนำไปวางแต่งบ้านได้นะครับ เพราะว่าสีของเขาจะจะสวยหวานนะครับ เห็นไหมฮะ ก้านโคศุภราชเขาก็จะเป็นกระดูกสีชมพูนะฮะ พอโตขึ้นมากัดสีความเข้มเขาก็จะออกชมพูเข้มนะครับ ส่วนแดงวัวเนี่ย ตอนออกมาใหม่ๆนี่นี่คือใบเขาเพิ่งเปิดหลอดมานะครับ ก็จะออกเป็นชมพูหวานๆนะครับ พอโตขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นชมพูแต่จะไม่จัดเท่ากับโคศุภราชนะครับ ฝากไว้ก็คือที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะแยกเขาได้ง่ายๆด้วยตาเปล่านะครับ ก็คือดูจากก้านนะครับ ถ้าเป็นก้านสีเขียว ก็จะเป็นแดงวัวนะครับ ถ้าเป็นก้านสีเข้มออกโทนน้ำตาลไปดำนะฮะ ก็จะเป็นโคศุภราชนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเก็บสะสมก็พิจารณานิดนึงนะครับ เพราะว่าราคาเขาจะต่างกันอยู่นิดหน่อย วันนี้ผมก็มารีวิวสั้นๆ ฝากไว้แค่นี้นะครับ บ้านสวนลุงติงก็จะเอาบอนสีมารีวิวเปรียบเทียบให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ